ตัวเองเสมอ ถ้าเราคิดว่าเราขาดตรงนี้ก็เรียนเอ่อเรียนโค้ชเรื่องพฤติกรรมมา มีความรู้สึกว่าพอพฤติกรรมของคนลงไปลึกใต้ภูเขาน้ำแข็งมากๆเนี่ยช่วยเขาไม่ได้ ก็ต้องไปเรียนกับอาจารย์จิมมี่เรียน เอ็น แอล พี ถ้าปัญหามันเป็นเบื้องลึกใต้ภูเขาน้ำแข็งลึกมากๆเนี่ยเราก็ต้องมี tool นั่นอย่าคิดอย่างเดียวค่ะทำด้วยต้องต้องพัฒนาตัวเองเสมอนะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือทำอย่างไรถ้า จึงจะรู้ว่าโค้ช นำไปใช้จริงๆอะค่ะ ทำยังไงกับ coachee คือ coachee เนี่ยเราโค้ชไปแล้วแล้วเขานำไปใช้จริงๆ ถ้าในเชิงของพฤติกรรมนะคะในเรื่องของ behavioral coaching เนี่ยเรียนจะใช้เวลากับโค้ชตัวขอโทษค่ะตัว coachee และคนที่เป็น rater ค่ะคนที่เรามาให้ให้มาช่วยประเมินตั้งแต่ pre กับ post เนี่ยจะใช้เวลาเท่าๆกัน หมายความว่าโค้ชเองก็ต้องไปคุยกับคนกลุ่มนี้เหมือนกันนะเพื่อให้เรามั่นใจว่าพฤติกรรมของท่านนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนไปแล้วนะคะแล้วอย่างนึงคืออย่าอย่าพยายามรอผลสำเร็จตอนท้ายโปรเจกต์ อันนี้ coachee ขาดกำลังใจ โดยเฉพาะทางด้านพฤติกรรมใช้เวลาเป็นปี ถ้าเราไม่สร้าง short term win นะคะเราไม่ create small term win มี feedback ดีๆให้เขาบ้างแบบนี้เขาก็จะยิ่งเปลี่ยนช้า คือบางครั้งพอเขาได้ feedback ที่ดีเนี่ยมันมี short term win ปั๊บไอวิ่งเท้าเล็กๆเล็กๆเท้าเล็กๆเนี่ยก็จะวิ่งก้าวยาวขึ้นนั้นอย่ารอจนจบโปรเจกต์อะค่ะโค้ชต้องมีวิธีที่ดีในการคอยกระตุ้นให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมาเนี่ย มันเห็นผลละคนอื่นค่อยๆเริ่มเห็นผลแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับจริงๆเดินไม่หมดครับเดินแต่มีคำถามดีๆหลายๆคำถามเลย ถึงเดินหมดก็เข้าไม่ถึง ครับก็เลยได้แต่แทรกแทรกมุดๆเข้าไปดูมีคำถามอันนึงน่าสนใจ เอ่อเผอิญผมไปเริ่มต้นจากกลุ่มสี่ข้างหลังนู้นนะครับ bullet ที่สามกลุ่มสี่ ใช่ถามว่าการโค้ชเนี่ยเคยไม่ประสบคือเคยประสบความไม่สำเร็จบ้างไหมใช่ไหมครับใช่ไหม ใช่ป่ะข้างข้างหลังนะโอเคครับเนี้ยอ่ะ ก็เลยเลือกข้อนี้มาตอบผมคิดว่าหลายๆคนก็ฟังเรื่องสำเร็จนะก็อยากจะรู้มากเลยว่าแล้วโค้ชแล้วไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมีบ้างไหม ต้องจริงๆคนที่เก็บสถิติเยอะที่สุดคือพี่เกียงนะครับพี่เกียงศักดิ์สถิติความไม่สำเร็จสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
หกสิบหกเปอร์เซ็นต์
หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ประสบความสำเร็จ
Fail คุณจิมมี่บอกว่าเป็น learning
อ่าครับไม่มีคำว่า
ดีขึ้นแล้ว
fail ครับเป็น feedback แต่ feedback เยอะไปนิดนึง
Unsuccess
ครับ มี โค้ชแล้วไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไหมเนี่ยมี แล้วก็ support สิ่งที่อาจารย์เกียงศักดิ์บอกก็คือว่า คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่อาจจะเป็นเป็นค่าเฉลี่ยนะมันก็อยู่ที่กลุ่มที่เราโค้ชด้วยถูกไหมครับว่าเราโค้ชคนที่มีปัญหาหรือว่าโค้ชคนที่มีศักยภาพอะไรนี้ แต่เป็นว่าผมคิดว่าประสบการณ์ของผมเนี่ย เอ๊ะเราพูดอะไรผิดป่ะ ถึงเวลาเบรกหรืออะไรนะ fail ไม่มี fail เป็น feedback อย่างหนึ่ง ครับ อ่ะไม่เป็นไรครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น feel the fear and do it anyway
Dark Dark Side อันนี้เรียกว่า Dark Side Coaching
ครับอ่ะ สำหรับผมเนี่ย ผมคิดว่าอย่างแรกตอบก่อนมีไหมครับที่ไม่ประสบความสำเร็จมีแน่นอนครับ มีเยอะไหมผมคิดว่าสำหรับผมนี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะสี่สิบ เผอิญผม อาจจะเลือกโค้ชคนบางกลุ่มก็เลยสถิติอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อย ก็ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ค่อยประสบความสำเร็จไม่ไม่ประสบความสำเร็จในที่นี้แปลว่า อันที่หนึ่งก็ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงหรืออันที่สองการเปลี่ยนแปลงนั้นก็ไม่ยั่งยืน ไม่นานมันก็กลับไปเป็นอย่างเดิมเนี่ยผมก็เลย define ว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จ งั้น มีสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าของพี่เกรียงศักดิ์ก็ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ สองในสาม ยกตัวอย่างอะไรที่ไม่ประสบความสำเร็จเล่าให้ฟังสั้นๆนิดหน่อย ความไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันเกิดได้ทั้งจากเราแล้วก็จากเขา นะครับ เอาจากเราก่อนนะจากเราก็จริงๆส่วนตัวมีหลายเรื่องเลย เรื่องหนึ่งที่เขียนเล่าไว้ในหนังสือที่มีโอกาสเขียนด้วยกันกับสองสามท่านนี่ครับ คือตอนแรกๆที่ไปเรียนเรื่องการโค้ชเนี่ยเขาก็จะบอกว่าการโค้ชเนี่ย ถ้าจะให้ดีต้องถามคำถาม เนาะ ต้องถามให้เขาคิดเอง เราไม่สามารถบอกเขาได้ว่าเขาควรต้องทำยังไงเราควรต้องถามเขา แล้วเวลาไปเรียนเนี่ยเขาก็จะต้องมีให้เราแบบโค้ชคนอื่นแล้วเขาฟังด้วยนึกออกไหมครับแล้วเขาก็จะให้คะแนนเราเนี่ย ถ้าเราเผลอไปแนะนำเนี่ยมันจะตัดคะแนนเลยนะครับเช่นสมมติบอกว่าเกิดโค้ชชี่ถามว่า โหงานยุ่งมากเลย work life ไม่ค่อย balance มีข้อแนะนำไหมควรทำไงดีเนาะเนี่ยสิ่งที่เรียนก็ต้องบอกว่าอย่าไปแนะนำเขาต้องถามให้เขาค่อยๆ internalize ด้วยตัวเองสมมติผมอาจจะแนะนำเช่นแล้วทำ to do list บ้างหรือเปล่าล่ะมันตัดคะแนนทันทีเลยนะถูกไหมครับเออก็ตัดคะแนนเลย เราก็จำว่ามันต้องเป็นอย่างเงี้ย พอเรียนจบปุ๊บก็ไปลองดูครับก็มีผู้บริหารท่านหนึ่ง ผ่านกระบวนการที่เมื่อกี้โค้ชหลายท่านเล่าแล้วก็เป็น chemistry check เช็คเสร็จปุ๊บเลือกเลือกเสร็จปุ๊บก็มีโอกาสไปทำ session แรกท่านเดินเข้ามานะครับท่านเป็นผู้บริหารระดับสูงเป็นผู้หญิงแต่ว่าเป็นคนค่อนข้างตรงแล้วก็แรงแล้วก็ทำอะไรค่อนข้างเร็ว ท่านเข้ามาถึงปุ๊บท่านก็ถามผมคุยกันหลายเรื่องมาถึงเรื่องหนึ่งตัดให้มันสั้นลงท่านก็ถามว่าท่านมีปัญหากับเด็กคนหนึ่งที่อยู่ในทีม ดูเหมือนมันเป็นคนมีศักยภาพแต่ว่ามันมีพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่ค่อยโอเค อยากทราบว่าจะทำยังไง นะ ผมก็เรียนมาใช่ไหมผมก็เลยบอกท่านว่าแล้วท่านคิดว่าท่านจะทำยังไง ท่านก็บอกผมตรงๆว่าถ้ารู้คงไม่ถาม ที่ถามเพราะไม่รู้ อาจารย์คิดว่าควรทำยังไงครับ การเรียนสอนว่าเราต้อง insist ต่อไป อย่ายอมแพ้ง่ายๆ โค้ชชี่บางคนอาจจะขี้เกียจคิด งั้นเราต้องพยายามก็ถามไปใหม่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมค่อยให้ความเห็นท่านคิดว่าจะทำไง ท่านบอกว่าท่านไม่มีความเห็นท่านอยากทราบความเห็นของอาจารย์ แล้วเราก็คุยกันเรื่องอื่นๆต่อไปบรรยากาศค่อนข้างมาคุ จบการโค้ชครั้งแรก session แรกท่านก็ไปบอก เอช อาร์ ว่า terminate ไปเลย คือเลิกสัญญา เพราะว่าโค้ชไม่มีความรู้อะไรเลย มาถึงปุ๊บก็มาถาม ถามแล้วก็เอาสิ่งที่เราบอกเขียนเป็น action plan ส่งกลับมาให้เราอีก จะไปจ้างมันมาทำไม ถูกไหมครับ เออ มันก็ไม่สำเร็จ แต่ก็เรียนรู้คือถามว่าไม่มีไหมมีก็เรียนรู้มัน เมื่อเวลาผ่านไปก็ไม่ได้แปลว่าการถามไม่ไม่ดีนะครับ การถามดี แต่เรียนรู้ว่า timing สำคัญ เหมือนเวลาลูกน้องคุณเข้ามาถามคุณ พี่ครับมีปัญหานี้ทำไงดี คุณลองสวนมันกลับไปเลยดิ แล้วเธอคิดว่าจะทำไง มันจะคิดในใจว่าถ้ารู้เป็นพี่แล้วค่ะ ถ้ารู้เป็นพี่แล้ว พี่อย่าลีลามากลูกค้ารออยู่เร็วๆ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น timing สำคัญเข้าใจป่ะ คุณต้องมีวิธีไม่ใช่ โพงไปนี้ก็ก็เป็นความไม่สำเร็จ หรือความไม่สำเร็จเกิดมาจากเขาก็ได้ ก็อาจจะเป็นอย่างที่เมื่อกี้โค้ชหลายๆท่านบอก บางข้อเสนอที่ผู้ใหญ่ให้กับโค้ช potential coachee มันเป็นข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้อะ มันต้องไม่ปฏิเสธอยู่แล้วอะเช่น อภิวุฒิ บริษัทเห็นศักยภาพของเธอแล้วก็อยากจะให้เธอเติบโตต่อไปในองค์กร ดูแล้วเธอมีศักยภาพมาก แต่อยากให้เธอได้รับการโค้ช เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพของเธอ เธอคิดว่าอยากจะได้รับการโค้ชไหม คุณว่าควรจะตอบว่าอะไรครับ คุณว่าจะมีใครตอบว่าไม่อะครับ ผมคิดว่าผมโอเคแล้ว มีไหม ไม่มีหรอก มันก็ต้องเออก็ดีครับไม่มีอะไรเสีย แต่เขาไม่ได้แบบเต็มที่ถูกป่ะ เพราะนั้นอาการ